วัสดีครับทุกคน ผมบ่าวอุดรคนบ้านผือครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม บรรยากาศยามมื้อเช้า หม่องที่อยู่ที่พักอาศัยของบ่าวอุดรคนบ้านผือครับพี่น้องนะครับ โอ้ ยามมื้อเช้านี่บรรยากาศดีเลยพี่น้อง เตรียมตัวไปเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วครับผม นะครับ นะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า โอ้ บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย นะครับ กำลังแต่งตัวอยู่เฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วครับพี่น้อง นะครับ ข้างหลังผม ที่พักที่อาศัยแรงงานไทยในอิสราเอลครับ นะครับ หม่องเฮ็ดงานก็นี่แหละครับผม อยู่ข้างหลังผมแหละครับพี่น้อง หม่องเฮ็ดงาน อยู่ในบล็อกซานอย่างเดียวพี่น้อง โอ้ บ่ได้ไปไส บ่ได้ไปตากดอกตากแดดอะไรครับผม นะครับ เฮ็ดงานอยู่ข้างในเลยครับผม มืดมื้อเลยพี่น้อง นะครับ จักหน่อยบ่าวอุดรคนบ้านผือก็สิเข้าเฮ็ดงานแล้วครับพี่น้องนะครับ นะครับ หม่องเฮ็ดการเฮ็ดงานก็ได้ เฮ็ดงานอยู่ข้างในแหละครับผม เบิดมื้อเบิดวันเลยพี่น้องเอ้ย นะครับ เฮ็ดงานอยู่กันสามคนครับผม คนไทย แรงงานไทยคนหนึ่ง แล้วก็แรงงานแคตเนียอีกสองคนครับผม นะครับ บรรยากาศมื้อเช้าพี่น้อง จักหน่อยก็สิพากันไปเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วครับผม นะครับ สองคนเขาเจ้ายังบ่ออกมาอยู่ นะครับพี่น้อง หม่องที่พักที่อาศัยก็ได้ ของแรงงานไทยในอิสราเอลนะครับ บรรยากาศในมื้อเช้า กำลังเตรียมตัวเฮ็ดการเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย เนี่ย โอ้ บรรยากาศดีเลยครับผม นะครับ น้อยก็เฮ็ดการเฮ็ดงานแล้ว บ่าวอุดรคนผือกันเลยครับผม นะครับ มาพี่น้องมา ไปเฮ็ดงานกันครับผม นะครับ จักหน่อยบ่าวอุดรเข้าเฮ็ดงานแล้วครับพี่น้อง นะครับผม นะครับ หม่องที่อยู่ที่พักอาศัยของบ่าวอุดรครับผม แรงงานไทยเลี้ยงผึ้งในอิสราเอลครับพี่น้อง นะครับ ห้องพักกันเลย หน้าที่อยู่ห้องพักนี่ปลูกผักด้วยครับพี่น้องนะครับ นะครับ โอ้ นะครับพี่น้อง ปลูกผักไว้อยู่ไว้กินครับผม นะครับ สวนผัก ถ้าเลิกงานมาเมื่อไหร่ก็มาหดผักกันแล้วครับผม นะครับ บรรยากาศนี่พี่น้อง บรรยากาศหน้าบ้าน บรรยากาศหน้าห้องนะครับผม นะครับ บรรยากาศหน้าห้อง หน้าห้องพักเด้อพี่น้องนะครับ พักกันอยู่สามคนนะครับ นะครับผม หม่องปลูกผักไว้อยู่ไว้กิน ของบ่าวอุดรนะครับ กำลังปลูกผักเลยพี่น้องนะครับ โอ้ ปลูกได้ 3 อาทิตย์แล้วครับผม ครับ หม่องเฮ็ดงานของบ่าวอุดรเลยครับผม นี่ครับพี่น้อง ข้างหน้าแล้วครับผม นะครับ อยู่ในบล็อกซานเนี่ยครับผม เบิดมื้อเลยพี่น้องเอ้ย นะครับ ในบล็อกซานในเบิดมื้อเลยนะครับผม ห้องนี้ก็หม่องไว้ผึ้งครับเนี่ย ไว้ผึ้ง เวลานั้นก็เอาผึ้งจากนี่แหละครับผม ไปปล่อยสวนกันเลยนะครับ โอ้ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย นะครับผม ยามมื้อเช้านี่ โอ้ บรรยากาศดีเลยพี่น้องนะครับ นี่ครับ ต้นมะนาว นี่ครับผม โอ้ อย่างน้อยก็สิพากันลงเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วนะครับ เฮ็ดงานอยู่ในบล็อกซานแล้วเนี่ย เบิดมื้อคือกันแหละครับผม นะครับ เฮ็ดฮังผึ้ง ซ่อมฮังผึ้งแล้วเนาะ แต่ละมื้อแต่ละวันนะครับ หน่วยแรงงานแคตเนียสองคนมาก็ออกมาแล้วครับผม เฮ็ดการเฮ็ดงานกันละ ลองเตรียมตัวครับผม มันกำลังยามเช้าอยู่พี่น้อง เขาลงต่อเวลาเป๊ะเลยครับ ถ้าบ่ฮอดเวลาเขาเจ้าก็บ่ไปนะครับพี่น้อง โอ้ หม่องเลี้ยงผึ้งเลย บรรยากาศนะครับ โอ้ บรรยากาศดีเลยครับผม ยามมื้อเช้ากันเลย แต่ละมื้อแต่ละวันบ่าวอุดรก็ซ่อมฮังผึ้งอยู่แหล้วครับผมนะครับ อยู่บล็อกซานแหละครับผม เบิดมื้อนะครับ นะครับ ซ่อมฮังผึ้งอยู่บล็อกซานแหละครับพี่น้องนะครับ เบิดมื้อวันก็อยู่ในแหละครับผม บ่ได้ออกไปตอกดอกตากแดดนะครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง ที่อยู่ที่พักอาศัยแรงงานไทยเลี้ยงผึ้งในอิสราเอลนะครับผม นะครับ สวัสดีครับทุกคน บ่าวอุดรคนผือครับผม นี่ก็ทาสีนะครับ ทาสีเฮ็ดบ้านฮังผึ้งใหม่ เห็นไหมพี่น้อง บ้านฮังผึ้งเก่ามันมุ่นหมดแล้ว มาจ้างเพิ่นเฮ็ดฮังผึ้งใหม่ครับผม ก็เลยให้ทาสี ทาสีเฮ็ดฮังผึ้งใหม่ครับ เฮ็ดแล้วแล้วก็จะไปไว้อันสวนผลไม้อยู่แล้วครับผม นะครับ เบิ่งเอาพี่น้อง มันไผเฮ็ดงานตกฮังผึ้งในอิสราเอลครับผม เลี้ยงผึ้งก็เฮ็ดคือกันคือแหละครับ ถ้าฮังผึ้งเก่าแล้วก็จะได้เฮ็ดอันใหม่ครับผม เฮ็ดอันใหม่ครับ การกระทาสีแล้วก็จั่งเอาไปประกอบเข้ากันครับผม ประกอบกันแล้วก็จั่งเอาไป เอาผึ้งมาปล่อยครับผม แล้วก็ไปไว้สวนผลไม้ครับพี่น้องนะครับ ทาสีสองรอบด้วยครับ เพราะว่ากันแดดครับผม เวลาเอาผึ้งไปปล่อยผึ้งมันก็จะบ่ได้ฮ้อนนะพี่น้องนะครับ ทาสีสองรอบ เวลาแดดมันฮ้อนมันก็จะบ่ได้เป็นหยังครับพี่น้อง ผึ้งก็จะบ่ได้ฮ้อนนะ ความหมายนะครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดงานเลี้ยงผึ้งในอิสราเอลก็ได้ ที่เฮ็ดคือกับบ่าวอุดรคนผือแหละครับผม นะครับ ตัดไม้อัดเฮ็ดฮังผึ้งใหม่ แล้วก็เอามาทาสีครับผม ทาสีแล้วก็หยิบเอาประกอบเข้ากัน แล้วก็เอาผึ้งใส่ครับ เอาไปปล่อยสวนครับพี่น้อง ครับผม ทารอบเดียวมัน สีมันบ่กินไม้อื่นไหมครับผม ต้องทาสองรอบ นายจ้างมันว่านะครับ เฮ็ดงานก็อยู่ในฮ่มเลยพี่น้องเอ้ย ทาสีก็เลย เฮ็ดงานอยู่นี่สามคน แบ่งกันไปเฮ็ดคนละอย่างครับผม คนหนึ่งก็ไปทำความสะอาดฮังผึ้ง คนหนึ่งก็เอาน้ำไปให้ผึ้งกินครับผม น้ำเอาผึ้งกินครับ อีกคนหนึ่งก็เช็คฮังผึ้งว่ามันอันใดมันฮ้างเอามาซ่อมครับผม เอามาซ่อม มาซ่อมแล้วก็ทาสีใหม่นะครับ วิธีการเฮ็ดงานในเลี้ยงผึ้งในอิสราเอล โอ้ ทาสีแล้วงามเด้อบัดนี้นะครับ ปานทาสีบ้านเลยนะครับพี่น้อง